สวัสดีครับบัณฑิตทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับการประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยนเรศวร ผมอยากชวนทุกท่านนะครับ วันนี้อาจจะเป็นโอกาสดีที่ลองมองย้อนหลังกลับไปในหลายปีที่ผ่านมา ท่านจะพบว่าไม่เพียงเฉพาะวิชาการหรือทักษะทางวิชาการที่ท่านได้เรียนรู้ในช่วงที่ผ่านมา แต่สิ่งที่สำคัญการเรียนรู้จากวิถีชีวิตของตนเอง การเรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเรียนรู้ปัญหาต่างๆ ผมเชื่อว่าในหลายปีที่ผ่านมา ท่านประสบกับปัญหาในหลากหลายเรื่อง หลายๆเรื่องถูกแก้ไปได้ด้วยดี แต่บางเรื่องก็ต้องอาศัยการทำงานร่วมกับผู้อื่น อาศัยข้อแนะนำจากผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมเรียนหรือคนในครอบครัว ผมอยากจะชวนทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดี นอกจากเราจะดีใจที่เราประสบความสำเร็จ อย่างน้อยเราผ่านเส้นชัยหนึ่งของชีวิต คือเส้นชัยที่เราเริ่มด้วยการศึกษาในระดับอุดมศึกษา แต่อนาคตเรายังมีเส้นชัยอีกหลายเส้นชัยที่เราต้องผ่าน เราจะต้องเจอกับปัญหาอีกหลากหลายเรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องนั้นอาจจะมากมายกว่าที่เราผ่านมา แต่ทุกคนภูมิใจเถอะ ท่านได้พิสูจน์ตัวท่านเองแหละว่าในหลายปีที่ผ่านมาท่านแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ จนวันนี้ได้รับรางวัลชีวิต แต่ในอนาคตผมคิดว่าเป้าหมายและรางวัลชีวิตที่จะดีที่สุด ที่ท่านจะภูมิใจติดตัวท่านไป คือการที่ท่านเป็นคนดีของสังคม เป็นคนไทยที่เกิดมาแล้วจะมาช่วยพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ไม่เพียงนำองค์ความรู้ต่างๆที่ท่านได้จากมหาวิทยาลัยนเรศวร แต่นำคุณธรรม จริยธรรมที่ท่านได้รับการปลูกฝังตลอดในหลายปีที่ผ่านมานำไปใช้ในการดำรงวิถีชีวิตและวิธีการทำงาน ขอให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับประเทศไทยให้สามารถทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ ให้เป็นลูกหลานที่คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ ให้เป็นคนไทยที่สังคมไทยทั้งประเทศภูมิใจ ผมเชื่อมั่นแล้วก็คาดหวังอย่างยิ่งนะครับ บัณฑิตทุกท่านคืออนาคตของประเทศไทย ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตเป็นคนดีของสังคม ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งครับ